เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้จะเป็นฮาร์ดดิสก์เดิมนะครับ เราจะลองจับเวลาจากการเปิดเครื่องว่ามันจะใช้เวลาไปเท่าไหร่ กี่นาทีนะครับ
บังแม็กคอมซ่อมทุกรุ่นทุกสไตล์
อันนี้ ผมจะกดเปิดแล้วกดเวลาเลยครับ กดเปิดแล้วกดเวลาเลยฟึบ
หนองจอกที่ไม้จะคอมมีปัญหาบังแก้ให้ไว
ลองมาดูครับว่ามันจะ ใช้เวลาไปประมาณเท่าไหร่
คอมพังไฟไม่เข้าเปิดไม่ติดกดไม่ติดใจจะโน้ตบุ๊กจะ PC มาที่นี่เราจัดให้ไม่ว่าจะช้าจะอืดจะลมทุกงานบังแม็กจัดการให้เหมือนได้ของใหม่ทันใด เร็วและสะดวกหากติดจำมาโดนกดรีเซ็ต
ไฟสถานะตัวนี้ก็ยังติดอยู่นะครับ อันนี้ไฟสถานะกับไฟชาร์จ
บางที่นี้พร้อมดูแลและทำเสร็จ
สีส้มจะเป็นไฟชาร์จ สีขาวจะเป็นไฟสถานะ
บริการจริงใจราคาดี ไม่มีโกงเกิน ซ่อมเสร็จไปเลยอย่าโปยไม่ต้องเดินเกิน บังแม็กคอมหนองจอกคนเขารู้ซ่อมทุกรุ่นทุกเครื่องทุกอาการจัดให้ดู ไม่ว่าปัญหาหนักแค่ไหนแค่พามา จบงานสวยๆพลังบังแกได้ง่ายได้ ของดับของค้างพูดเลยไม่ต้องกังวล
อันนี้ผ่านไปแล้วประมาณ 1 นาที
ให้บังจัดการครอบคลุมในทุกวงการ ตั้งแต่ชิปจนถึงไดเลือกกันไหลขั้นเทปเราบริการเต็มใจไม่ต้องกังวลได้เลย
อันนี้จะแบบเรียวๆเลยนะครับ
คนหนองจอกมากันหมดถามหาบังแม็กคนเดียว เจอปัญหาของตรงไหน ก็มาหาบังแม็กมาเกี่ยว สวิตนี้ไม่มีหลอกบริการตรงใจไม่ผิดเพี้ยนถ้าของเสียบังกาได้เตรียมตัวรอเวียน บังแม็กคอมหนองจอกคนเขารู้ซ่อมทุกรุ่นทุกเครื่องทุกอาการจัดให้ดู ไม่ว่าปัญหาหนักแค่ไหนแค่พามา จบงานสวยๆพลังบังแกได้ง่ายได้ของดับของค้างพูดีเลยไม่ต้องกังวลให้บังจัดการครอบคลุมในทุกวงการตั้งแต่ชิปจนถึงได้เลือกอะไรคันเทปเราบริการเต็มใจไม่ต้องกังวลได้เลยคนหนองจอกมากันหมดถามหาบังแม็กคนเดียว
อันนี้ใช้เวลาไปประมาณเกือบ 2 นาท 2 นาทีใช้งานได้หรือยังเดี๋ยวดูครับ อันนี้เราหยุดก่อนนะ ก็ยังใช้ไม่ได้ยังหมุนอยู่นะครับ อันนี้หยุดก่อนเวลา
เจอปัญหาคอมตรงไหนก็มาหาบังแม็กมาเกี่ยว service นี้ไม่มีหลอกบริการตรงใจไม่ผิดเพี้ยนถ้าของเสีย
ประมาณ 2 นาทีครับแล้วก็ดูนะครับ
บังกาได้เตรียมตัวรอเวียน
ค้าง ตัวนี้
บังแม็กคอมหนองจอกคนเขารู้ซ่อมทุกรุ่น
ที่ผมจะให้ดูว่าฮาร์ดดิสก์ธรรมดา การทำงานของดิสก์มันวิ่งมาทำไมมันถึงช้า
ทุกเครื่องทุก อาการจัดให้ดู ไม่ว่าปัญหาหนักแค่ไหนแค่พามา
ยังค้างนะครับ อันนี้ ยังค้างอยู่
จบงานสวยๆพลังบังแกได้ง่ายได้ ของพังไม่ต้องเศร้าให้บังทำให้ฟื้นร้านที่หนองจอกนี่คือจุดหมายไม่มีอื่น